วันนี้ก็เป็นวันเพ็ญ วันเพ็ญเดือนแปด แล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันแรมค่ำหนึ่งเดือนแปดนั่นแหละก้าวเข้าหน้าฝนพรรษาก็คือหน้าฝน ในวันนี้ยังไม่เรียกว่าหน้าฝนมันมีฤดูสามฤดู หน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว วันพรุ่งนี้จะก้าวเข้าหน้าฝน มันจึงเข้าจำพรรษาพรรษาคือหน้าฝน วันนี้ยังไม่ใช่ ในวันพรุ่งนี้คนจะมากพรุ่งนี้จะมากกว่าทุกวัน เต็มไปหมดเวลาเราจึงต้องเตรียมว่าวันพรุ่งนี้จะ ขันที่สลา วันนี้คือว่าจะไม่มากอะไรนะเอานี่ก่อนเถอะว่า มันที่ไหนได้เนี่ยหมดแต่มันดีฝนไม่ตกนะถ้าหากว่าฝนตกมันโถวันนี้นะ แต่มันไม่ตกตกกลางคืนไปตอนเช้าก็มาพอหลบหลบซ่อนๆได้ นี่เรากลับจากกรุงเทพเมื่อวาน เราไปกรุงเทพเราก็ไปเพื่อทำประโยชน์แก่ชาติ ของเรานั่นแหละไม่ไปเพื่ออะไร เราพูดโกงๆเลยอย่างที่เคยพูดมาแล้วเราพอทุกอย่างแล้ว เราไม่เอาอะไรทั้งนั้น มีแต่ความเมตตาสงสาร ชาติของเราเป็นอันดับหนึ่งแล้วสัตว์ทั่วโลกอันดับต่อไป แล้วกระจายไปกว้างของทั่วโลกเลยใหญ่เท่ากันกับชาติของเรา เราอุตส่าห์พยายามอย่างนั้น โลกจะรับความสงบร่มเย็นก็อาศัยธรรม ไม่มีธรรมร่มเย็นไม่ได้โลกใครจะอวดเก่งกล้าสามารถอำนาจวาสนามาจากโลกใดโลกใดทวีปใดก็ตาม จมทั้งนั้นจมทั้งนั้นมีแต่ลมปากมีแต่ความสำคัญเฉยๆธรรมที่เป็นแก่นอันเลิศเลอ เนี่ย เป็นสำคัญที่ฝังอยู่ใน เช่นอย่างชาวพุทธเราฝังในหัวใจของชาวพุทธเราชาวพุทธเรา พูดอะไรให้ฟังเสียงธรรมอย่าฟังเสียงกิเลส ถ้าฟังเสียงกิเลสแม้จะ ไปอยู่ในตู้พระไตรปิฎก มันก็ไปทะเลาะไปกัดกันอยู่ในตู้พระไตรปิฎกนั่นแหละกิเลสมันไว้หน้าใครเมื่อไร ตู้พระไตรปิฎกเป็นตู้ธรรมเพื่อความสงบร่มเย็นแก่โลกเอายัดกิเลสเข้าไปในตู้ที่ตู้นั้นแตกเลย เอายกสมมติอย่างนี้นะเอามาใกล้ๆอย่างนี้นะไม่เอาไกลละเนี่ยวัดป่าบ้านตาดนี่ก็เป็นสมมติขั้นหนึ่งเป็นสถานที่อบรมธรรม ต่างคนก็ต่างมาอบรมธรรมนี่ถ้าตามกฎเกณฑ์ตามความรู้สึกจริงๆมาอบรมธรรมทั้งฝ่ายพระและฆราวาสมาอบรมธรรม แต่เกิดมีพวกเทวทัตแทรกเข้ามาแทรกเข้ามาในวัดนี้ก็พระทางครัวก็เป็นฆราวาสทางนั้นก็กัดกันทางนี้ก็กัดกันเข้าใจไหมอันนี้เลยเป็นโรงหมากัดกันไม่ใช่ที่อบรมธรรมนั่นไปอย่างนั้นนะ เรื่องที่มันไปที่ไหนแตกได้ทั้งนั้นนะ กิเลสไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย จอมปราชญ์ทั้งหลายคือพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ตำหนิทั้งนั้นฟังที่หนัก พวกเรานี่เลยกบท่านไปหลุดเหยียบหัวพระพุทธเจ้าไปพระพุทธเจ้าตำหนิมันทั้งนั้นพวกเรานี่กลายเป็นชมมันทั้งนั้นเห็นไหมล่ะและชมถ้าใครชมกิเลสนั่นเอาไฟเผาหัวอกตัวเองถ้าใครชมธรรมเชิดขึ้นเรื่อยเรื่อยเรื่อยให้จำมานะคำนี้นะ จอมปราชญ์ทุกองค์ที่เรียกเป็นพระพุทธเจ้าทรงปรารถนาความปรารถนามานานเท่าไหร่ก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้าหรือขนสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ไปโดยลำดับลำดาจึงไม่มีปราชญ์องค์ใดที่จะพูดโกหกแม้คำเดียวไม่มีในพระพุทธเจ้าทั้งหลายพูดอย่างเป็นความสัตย์ความจริงโกงไปโกงมาไปเลยแต่กิเลสนี่หลายสันพันคมมีหลายเล่ห์หลายเหลี่ยมเรียกว่าร้อยสันพันคม หลอกลวงสัตว์โลกให้จมอยู่นี่โลกทั้งหลายก็ยังไม่เคล็ดลับอิ่มพอ เรื่องของกิเลสมันหวานโคนะยาเคลือบน้ำตาลว่างั้นเอาน้ำตาลเคลือบข้างนอกพิษมันอยู่ข้างในนั่นอะไรเป็นยาพิษอยู่ใน นั้นน้ำตาลนั้นเสียนี่แหละยาพิษมันฝังอยู่ในหัวใจเราในหัวใจเรา น้ำตาลหวานอยู่เฉยข้างในเป็นพิษนั่น แล้วกำจัดมันออกนะพิษภายในใจของเราความโลภโลภให้อยู่ในความพอดีพอดี อย่าลืมเนื้อลืมตัวป่าชาครอบหัวอยู่ทุกคนทั่วโลกธาตุนี้เกิดกับตายมาพร้อมกันแล้วเป็นแต่วันเวลาต่างกันเท่านั้นนี่เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นอย่าโลภอย่าโลภอย่าเหยียบความตายไปคนโลภมากคือคนลืมตาย ลืมตายก็เป็นบ้าไปหมดบ้ายศบ้าลาภบ้าสรรเสริญเยินยอ บ้าอำนาจบ้าหลวงเลยเป็นบ้าป่าเถื่อนเป็นบ้าทำลายไปเลยนี่แหละกิเลสถ้ามันขึ้นแล้วมันพองตัวอย่างนี้ถ้าทำขึ้นมากเท่าไหร่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพียงองค์เดียวทำโลกให้ร่มเย็นได้ขนาดไหนนั่นและสาวกแต่ละองค์ละองค์ทำประโยชน์ให้โลกเฉพาะตัวเองเต็มเหนี่ยวแล้วทำประโยชน์ให้โลกมากที่ไหนไม่เคยปรากฏว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ใด และพระสาวกของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์มากขนาดไหนได้ทำความเสียหายแก่โลกแม้แต่พระองค์เดียวไม่เคยมีนั่น นี่ละธรรมจึงเป็นที่ตายใจของโลกได้เรื่อยมาอย่างนี้ถ้าเราไม่ตายใจกับธรรมจะไปตายจากกิเลสก็ตายกองกันอยู่นี่ตลอดไปล่มจมอยู่นี่ตลอดไปให้เชื่อพระพุทธเจ้า กิเลสเราเชื่อมานมนานแล้วมันฝังอยู่ในเวลานี้ฟังเทศมันก็ฝังอยู่นั่นนะมันคอยกระซิบกระซาบนี่ท่านเทศได้ฟังนะออกจากเทศนี้แล้วไปอันนั้นนั่นนั่นเราไปนั้นมันลากลงนรกเข้าใจไหมมันกระซิบอยู่ข้างในเราไม่รู้นะ กิเลสมันอยู่ในนะ ทำก็ฟัง แต่กิเลสมันอยู่ข้างใน พอเทศจบลงแล้วกิเลสลากไปเลยสองขาสามขาไม่มีเหลือขาขาดแขนขาดที่ถูกกิเลสฆ่าลากไปดีไม่ดีคอขาดไปเรื่อยไป ถูกกิเลสลากไปไม่รู้ตัวพวกเราที่มานี่มีหัวมีขาหรือเปล่าไม่รู้นะ มีตอนที่มาในวัดนี่นะพอออกจากนี้ไปแล้วขาขาดไปหมดเลยกิเลสลากไปนั่นเป็นอย่างนั้นนะมันเก่งมากนะกิเลสเราได้เห็นชัดเจนเวลาขึ้นเวทีพูดให้ท่านทั้งหลายทราบได้ชัดเจนจึงมาพูดได้เต็มปาก ที่ผ่านเวทีของกิเลสมาแล้วกับธรรมฟัดกัน จึงรู้ว่ากิเลสนั้นไม่แหลมคมจริงๆแม้แต่ปฏิบัติธรรมขั้นสูงขนาดนั้นกิเลสยังตามหลอกได้ตามหลอกได้ยังไงที่เคยพูดอยู่บนภูเขา นั่นเป็นเวลาตอนเดือนกุมภาพอเผาศพท่านอาจารย์มั่นแล้วก็ขึ้นไปบนภูเขา ก็ไปทำความเพียรนั่นแหละ นี่ตอนต้นนะตอนเดือน กุมภามกรากุมภาตอนเดือน พฤษภาจึงย้อนกลับมาอีกเนี่ย มาม้วนกันที่ตรงนั้น เนี่ยตอนไปเดือนพฤษภานี่ไปอัศจรรย์ใจตัวเองเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกิเลสตัวมันหลอกขนาดนั้นนะ ยืนอยู่ ทางจงกรม มันมองไปไหนมันสว่างจ้าไปหมดเลยจิตดวงนี้นะ ร่างกายนี่เหมือนแก้วครอบตะเกียงเจ้าพายุ ไอ้หลอดไฟที่ใต้ตะเกียงนี้มันสว่างอยู่ในนี้มันส่องทะลุออกมาหมดร่างกายเลยกลายเป็นแก้วครอบไปจ้าไปหมดเลยมันก็อดไม่ได้สิเห็นไหมอวิชชาปัจจยาเนี่ยเรียกว่าโอภาสแสงสว่างนี่ก็เป็นกิเลสไม่รู้นะ แล้วก็ทนไม่ไหวแล้วเราก็ดี มันอดอุทานไม่ได้ ขึ้นถึงโอ้โหจิตของเรานี่ทำไมถึงได้สว่างไสว ถึงเนี่ยสัจจะถึงขนาดนี้มันว่างไปหมดเลยเจ้าต้นไม้ภูเขานี่เหยียบไปอย่างนั้นนะแต่ความว่างเนี่ยมันทะลุไปหมดเลย ไม่มีต้นไม้ภูเขาอำนาจของจิตคือความว่างนี้มันครอบไปหมดความว่างนี้เหนือสิ่งทั้งหลายที่มีทั้งนั้นนะ มันครอบขนาดนั้นขึ้นอุทานเลยเฮ้ยจิตของเราทำไมถึงได้สว่างไสวถึง อัศจรรย์ถึงขนาดนี้เชียวนาว่างั้นนะยืนลำพึงอยู่ ไม่นานเนี่ยท่านทำท่านเห็นว่า หลงแล้วนั่นติดแล้วพอนั้นนี่ สงบลงไปอุทานสงบลงไปแล้วทำขึ้นมาเตือนนะนั่นเห็นไหมล่ะถ้ามีจุดมีต่อม แห่งผู้รู้อยู่ที่ไหนนั่นแหละคือตัวภพคือจุดนั่นก็มาจุดสว่างนั่นเองที่สว่างไสวแล้ว ใช่ตะเกียงจะพอยู่นั่นแหละจุด หรือต่อมหรือจุดเป็นไวยพจน์ใช่แทนกันได้ถ้ามีจุดมีต่อมแห่งผู้รู้อยู่ไหนนั่นแหละคือตัวภพอยู่ที่ตรงนั้นความหมายว่างั้นนะเราแทนที่จะเปิดเวลานั้น กลับมืดเข้ามาอีกเอ๊ะจุดยังไงต่อมยังไงไปอีกนี่พอพูดถึงอย่างนี้แล้ว คิดถึงพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเพราะตอนนั้นท่านล่วงไปแล้วหากว่าท่านยังมีชีวิตอยู่นะจะเล่านี่ให้ท่านฟัง พอท่านฟังท่านก็จะจี้เข้าไปว่านั้นอาจจะบรรลุธรรมในเวลานั้นเลยก็ได้นี่แหละจุดที่บรรลุธรรมได้จุดนี้เอง พอท่านตีนี่ปั๊บแล้วนี่หลุดมือปั๊บอันจ้าขึ้นมานี่ถึงเป็นธรรมแท้นั่นแต่นี่ท่านล่วงไปเสร็จแล้วยังเสียดาย เนี่ยที่ว่าพระท่าน ถามในเรื่อง ตัดบรรลุธรรมในเวลา ถามปัญหากับพระเจ้านี่แหละเช่นปัญหาอันนี้ปัญหานี้บรรลุได้แน่นอนเพราะอยู่ตรงนั้นพอตีนั้นโป้ได้ขาดสะบั้นจ้าขึ้นเลยนี่แหละปัญหาธรรมที่บรรดาสาวกทั้งหลาย ในบรรลุธรรมในขณะที่ถามตอบปัญหากันกับพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ลงจุดนั้นนี่ถ้าพ่อแม่ครูอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่ท่านจะผางออกมาตรงนั้นเลยนะแล้วเราก็แบกจากนี้ไปเนี่ยเดือน3ไปนู่น ไปองค์เดียวเท่านั้นแหละจนกระทั่งเดือน6ถึงได้กลับมาภูเขานี่ ถึงได้มาม้วนเสือ จุดอันนี้ลงนั่นเห็นไหมล่ะนี่แหละเป็นของเล่นอะไรกิเลสแหลมคมขนาดไหน มันหลอกเราจนได้เพลินกับมันจนอัศจรรย์ตัวเอง ทำท่านเตือนอันนี้ไม่ใช่ของจริงของปลอมความหมายก็ว่างั้น ตอนกระทั่งมันอันนี้พังลงไปแล้วมันถึงรู้ได้อ๋ออันนี้เอง ที่ว่าจุดต่อมแห่งผู้รู้ที่สว่างไสวที่อัศจรรย์คือตัวนี้เองตัวปลอมจอมปลอมของอวิชชาเงาของอวิชชาเก่งไหม นี่แหละถึงได้ว่าโอ้เรื่อง กิเลสนี้ถ้าไม่ขึ้นเวทีซะก่อนไม่รู้นะว่ะ ขึ้นแล้วมันถึงได้รู้กันนี่แหละรู้กันจุดนี้แหละจุดที่มันละเอียดแล้วผมหลอกจนได้นะหลอกจริงๆจนเพลินอัศจรรย์ตัวเองได้แต่พอเวลาอันนี้พังลงไปแล้วความสว่างอันนั้นเป็นหลักธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์สุดส่วนหรือจิตเป็นธรรมชาติล้วนๆแล้ว มาเทียบกับบันที่ว่าเราอัศจรรย์แต่ก่อนนั้น อันนั้นเท่ากับกองขี้ควายเห็นไหมล่ะ แล้วอันนั้นจะสูงขนาดไหนจึงมาตำหนิอันนี้ว่ากองขี้ควายทั้งที่แต่ก่อนเราชมเชยมันว่าดีว่าดีนะ นี่แหละเป็นอย่างนั้นแหละธรรม เป็นของเลิศเหลือทั้งหลายขอให้พี่น้องหลายจับทำให้ดีนะ อยู่ในใจของทุกคนที่ว่าอยู่นี่นะเป็นแต่เพียงว่ากิเลสมันปกคลุมเอาไว้ไม่เห็นอันนี้ก็ดีอันนั้นก็ดีนี่แหละที่มันปกคลุมไว้นะอะไรอะไรดีหมดปกคลุมจิตใจที่เลิศเลออยู่นี่ ดีดีอันนั้นดีอันนี้อันกองขี้กองนี่ก็ดีขี้หมูก็ดีขี้หมาก็ดีขี้คนก็ดีขี้ควายก็ดีมาครอบอยู่นี่ มีแต่ดีหมดอันธรรมชาติที่ดีจะโผล่ขึ้นมาไม่ได้ท่านจึงสอนให้แก้ให้แก้ ถึงขนาดที่ว่าดีว่าดีเลิศ ยังเลวสำหรับ สายตาของธรรมอีกดังที่ธรรมท่านตำหนิถ้ามีอยู่ในสมผู้เลยนั่นท่านตำหนินะมันไม่ใช่ของจริงก็หมายว่าไงทีพอนั้นขาดสะบั้นลงไปแล้วไม่มีอะไรที่จะพูดแล้วหมด จึงได้มารู้ว่าโอ้ยนี่เท่ากับกองขี้ควายฟังที่นะแต่ก่อนก็ชมเชยมันจนลืมตัวอัศจรรย์ตัวเอง พอธรรมชาตินี้พังไปแล้วธรรมชาตินั้นปรากฏจ้าขึ้นมาแล้วกับวันนี้ต่างกันยังไงบ้างเลยไม่มีปัญหาจะพูดหมดโดยสิ้นเชิง นี่แหละธรรมของพระพุทธเจ้า ขอให้ท่านทั้งหลายหมุนใจเข้าสู่ธรรม กับกิเลสนี้ทั่วโลกดินแดนต่างคนต่างส่งเสริมกิเลสเวลานี้ส่งเสริมกิเลสมากขึ้นทุกวันทุกวันนะ ไม่มีใครที่จะสั่งสมอรรถธรรมให้เป็นขึ้นภายในจิตใจพอจะนำธรรมนี้ออกสู่สังคมให้สังคมได้รับความสงบร่มเย็นกระจายออกไปกระจายไปทั่วโลกถ้ามีธรรมแล้วจะสงบร่มเย็นที่กัดฉีกกันอยู่นี้ไม่แต่กิเลสพาให้กันกิเลสนั่นคืออะไรนั่นแหละวิชาหมากัดกัน ไม่ว่าใหญ่ว่าน้อยฐานะสูงต่ำประการใด กิเลสเราเป็นเครื่องมือได้เป็นอย่างดีอย่างดีทั้งนั้น ยิ่งใหญ่เท่าไหร่กิเลสยิ่งเป็นเครื่องมือได้ดีทำลายกันเบียดเบียนกัน ทุกอย่างอยู่กับกิเลสทั้งหมด ขึ้นชื่อว่ากิเลสแล้วจะไม่ยอมยินดีอนุโมทนาสาธุการกับใครกับใครนะอิจฉาริษยาเห็นเขาดีก็อิจฉาริษยาเขา ที่สุดใครมาอยู่นี่นะให้ดีกว่าเราไม่ได้ต้องให้เราดีกว่าเขาตลอดเท่ากับกองขี้เนี่ยก็ให้ดีกว่าเขา ดีขี้ไปแข็งทองคำมันแข็งได้ยังไง ผู้ดีท่านมีอยู่ดีโลกธรรมชาติท่านมาหาแข่งใครท่านแข่งแต่สิ่งที่เป็นภัยต่อจิตใจของท่านคือกิเลสแข่งกับนั้นเท่านั้นเองท่านไม่ไปแข่งกับผู้ใดผู้ใดทั้งนั้นท่านแข่งอยู่ตรงนั้นท่านชนะตรงนั้นแล้วก็ดีตรงนั้นแล้วไม่ไปหาติชมใครดูเจ้าของพอแล้วพอหมดนะ เรื่องธรรมเป็นอย่างนั้นถ้ากิเลสแล้วพองตัวพองตัวกิเลสไปไหนมันจะพองตัวของมันไปแหละเป็นข้าศึกไปเรื่อยๆให้พากันระมัดระวัง